พวกข้างหน้ามันไหลไปได้เจ้า น้ำมันมา เอาของคนเดียวกันได้เนี่ยต้นเนี่ย ต้นน้อย ต้นน้อยเดียวเห็นนะ
ต้นนี้คนละต้นกันมาไว้กันนี่
อันนี้มรมาเกินเจ้า
อ๋อ เอามาเกินกับต้องเอาปีกอะ
มาได้ล้อระบบน้ำแล้วก่อน
<laughs>
ใจอ่อน
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour ครับตอนนี้ครับ ผมมาอยู่ตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจ หนองเล็งซ้ายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับหลังจากที่ตะกี้นี่เราไปติดตามการลงพื้นที่ของกรมชลในการนั่นพบปะชาวบ้าน บ้าน ป่าแฝกครับหมู่ที่ 5 ในเรื่องของการพัฒนาหนองเล็งทรายใน เฟสที่ 5 การ วางต่อส่งน้ำครับติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็ทางกรมชลประทานก็ได้ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงานให้กับชาวบ้านได้เข้าใจแล้วก็ขอความร่วมมือเข้าไปใจพื้นที่ในการขุด เพื่อวางต่อนะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใครอยากรู้บรรยากาศเป็นจะได้ก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับและก็ภารกิจ ที่ผมได้มาติดตาม ตอนนี้ครับ เป็นการติดตามต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว เราได้มาดูการปลูกต้นไม้ของ ทีมงานของสวนศรี การ์เด้นแอนด์แลนด์สเคปนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่พี่มนต์สวัสดีครับวันนี้ภารกิจของพี่มนต์มีอย่างพองครับนี่
ปลูกต้นไม้ต่อค่ะ
เป็น
วันนี้จะเป็นในส่วนของต้นพญาเสือโคร่ง
วันที่ 2 ครับ ครับ
จำปีพิกุล
ครับ
ต้นตะเคียน
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของต้นจิกด้วยค่ะจิกสระยะเจ้า
ครับ
จะปลูกหมดละเจ้าแมลงนี่คงจบละค่ะเรียบร้อยละ
ครับ ของจบแล้ววันนี้นะครับเนาะ
เจ้าปลูกก็งามละ
แล้วก็อุปสรรคปัญหาที่อันเจอในการทำงานย่อมมีพองละตอนนี้มีปัญหาอย่างจะได้พองครับ
เจ้า ตอนนี้นะอย่ามีในส่วนของระบบน้ำที่เขาจะมาดูแลที่รดน้ำต้นไม้อะจ้ะ
ครับ
เจ้าเดี๋ยวก็คงต้องรอตังกรมชลเจ้า
ต้องเร่งละ
ต้องเร่งละกรมชล ต้อง
<laughs> ช่างเปาต้องเร่งละ <laughs> ส่วนสีนี่2 วันแล้ว
ลุกละ ไฟลุกเลยไฟลุกเลยสวนสีลุกแล้วนะ เจ้า เจ้าวันนี้เสร็จแล้วค่ะ2 วันเสร็จ
ครับ
ขอระบบน้ำขอ2 วันเสร็จนะเจ้า
ครับ2 วัน <laughs> เสร็จแน่ๆ
เสร็จ <laughs> 2 วันเสร็จเจ้าเจ้าแต่ช่วงนี้ก็จะพยายามช่วยกันดูแลไปก่อนค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะพยายามเร่งช่างเปา ครับคือถ้าต้นไม้เขาปลูกเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังบางพื้นที่ยังมีน้ำจุ่มอยู่
บางพื้นที่ที่ในส่วนของฝนตกที่น้ำขังเป็นแอ่งนะเจ้า
ครับ ครับ
ก็โอเคก็ใช้ได้อยู่ค่ะ
ครับ
แต่ในส่วนบนพื้นที่เนินนะคะอย่างที่เขาไปปลูกบนเนินน่ะก็เจ้า
อ๋อ
น้ำมันก็จะเริ่มบ่มีขังในใต้ดิน
ครับ
ตรงนี้เขาต้องดูแลในส่วนของโซนนั่นดีๆหน่อยค่ะ
ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย
จะได้ขอความเมตตาตั้งกรมชลนะเจ้าเร็วๆเจ้า จ้ะ
เดี๋ยวผมจะไปเร่ง
จ้ะ
ช่างเปาให้
จ้ะเจอกันนะเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เร่งช่างเปาก็เหมือนเร่งผมนั่นแหละ
มาแอวหากันตึงวันเนาะ มาแอวหากันตึงวันเลยเนาะ
ครับมาให้กำลังใจกัน
จ้ากำลังใจท่วมท้นขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณพี่มนต์ครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็จะได้ฮู้ได้หันไปด้วยกันนะครับว่าตอนนี้การพัฒนาหนองเล็งทราย ทุกมิติเลยนะครับทางอำเภอแม่ใจนายอำเภอนายพิรัตน์จันทิมาเปิ่นก่อผลักดันหลายๆภาคส่วนแล้วก็หนึ่งในกิจกรรมของนายอำเภอแม่ใจก็เป็น เกาะกลางน้ำรูปหัวใจแห่งนี้ต้อยนะฮะเดี๋ยววันที่12นี่ทราบข่าวว่าทาง อำเภอแม่ใจก็จะมีกิจกรรมจิตอาสาในเรื่องของการมาปรับภูมิทัศน์ช่วยกันพัฒนาตัดยงตัดหญ้าในบริเวณนี้ต้อยนะฮะก็ทางกรมชลประทานก็จะมีทีมงานมาช่วย เดินน้ำนะเดินต่อน้ำระบบน้ำให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะตอนนี้ช่างเปาก็ออกแบบมาเรียบร้อยละก็เดี๋ยววันพุธก็จะมีทีมมาสำรวจกำหนด จุดวาง ที่จะเอาน้ำลงไปให้เก้าไม้ให้ถึง ทั่วๆกันนะฮะแต่วันนี้ผมมาฟังข้อมูลจากปีมนแล้วก็ค่อนข้างจะ หนักใจเล็กน้อยครับว่าต้นไม้ปลูกแล้วก็ต้องเร่งเอาน้ำฮดต้อยดูแลทุกวันจนกว่ามันจะติด ถึงจะปล่อยให้วันเว้นวันได้นะฮะซึ่งตอนนี้ เขาก็ได้หันรับต้นไม้ที่เริ่มลงนี่ก็เป็นไส้ใหญ่ๆทั้งนั้นครับหน้า3หน้า4นิ้ว ก็เอาลงปลูกไว้ บางพื้นที่ คนงานก็บอกว่ามีน้ำอยู่ใต้ดินก็บ่น่าเป็นห่วง แต่ถ้าต้นไหนที่อยู่ ตีดอนๆน้อยก็ น้ำใต้ดินแบบนี้ก็ต้อง เร่งเอาน้ำลงช่วยดูแลกันนะฮะ ก็เป็นภารกิจที่เราจะต้องมาช่วยกันแหมอย่างหนึ่งครับ ก็ ต้องขอบคุณช่างเปาด้วยครับให้โอกาสผม G-Folk มีส่วนร่วมในเรื่องของการมา วางระบบน้ำตัวนะฮะก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ใหม่นะฮะ ตั้งใจอยากจะมาช่วยดูแลเก้าไม้ให้กับเกาะกลางน้ำรูปหัวใจตัวนะฮะ แต่คงต้องเร่งนะหลังจากที่ฟังข้อมูลจากพี่มนต์แล้วก็การดูแลต้นไม้นี่ ค่อนข้างจะมีขั้นตอนของมันที่ละเอียดอ่อนอยู่ นี่ฮะ นี่คือต้นไม้ที่ปลูกลงไปแล้วกำหนดจุดเรียบร้อยแล้วนะฮะทางกรมโยธาธิการเพิ่นก็กำหนด ออกแบบผังการปลูกต้นไม้แต่ละชนิดออกมาให้เรียบร้อยแล้วก็ทางสวนสีปีมนเพิ่นก็ปลูกตามแบบเลยนะฮะ ซึ่งกรมชลประทานก็ใจ ทีมงานสำรวจ ปักหมุดปักหลักไว้ล่วงหน้าละนะฮะ ที่เหลือก็เดี๋ยวมาดูครับเขาจะมีการวางระบบน้ำจะได้ก็ให้กำลังใจกันด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน ในคลิปต่อๆไปครับในการพัฒนาหนองเล็งทรายของเขาจะไปในทิศทางไหนก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันโต้ยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ